ขอนอนสบายๆได้ไหมทำไมต้องปลุกกูให้มาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ววะโอเคก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็อีกแล้วเช่นเคย กับความรู้สึกหลังดูกันอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ทำเพราะว่าเราแบบวางแผนแล้วโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเตรียมไลฟ์แบบ happy สดใส วันนี้เลยว่าจะจะนอนแบบเออดูไม่อะไรชิวๆไปแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ย Code Geass ตอนสี่มาเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองไปดู ซึ่งจะบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะรวมตั้งแต่แบบ Code Geass ตั้งแต่สองถึงสี่ให้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าผมจะไม่ทำ part ต่อแล้วนะสำหรับ Code Geass เพราะว่า ผมตั้งใจจะมาประกาศว่าผมจะ drop Code Geass ในตอนที่สี่นะครับ ส่วนเหตุผลเนี่ยก็จะบอกให้หมดเลยว่าในคลิปเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรทำไมผมถึงเลือกที่จะ drop Code Geass แทนที่แบบเออผมบอกไว้ว่าเฮ้ยเราก็สามารถดูสนุกสนุกได้ เราสามารถดูถึงกิมมิคบรรยากาศเก่าๆของ Code Geass ได้ เราสามารถจะดูซิมเอ่อคังยะสามารถได้อะไรเงี้ยแต่ว่า พอผมได้ลองดูตอนที่สี่อ่ะมันทำให้ผมแบบ เรียกว่าเข้าใจในหลายๆอย่างมากขึ้นว่าแบบโอเคถ้ากูดูต่อไปกูเสียเวลาชีวิตแน่ๆ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าโอเคถ้างั้นเราก็ drop Code Geass ตอนนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลแล้วกันว่าทำไมเราถึง drop ในตอนนี้ไปนะโอเค ก็สำหรับ Code Geass เนาะในภาคของ Roze of the Recapture ในตอนที่สองกับสามเนี่ยผมจะมัดรวมกันเลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็น arc ที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าในตอนที่สองเนี่ยมันอาจจะดูแบบเข้มข้นนะแต่ว่าจริงๆผมคิดว่ามันเป็นการ reuse plot ในตอนแรกของแบบช่วง Code Geass แรกๆที่ซูซาคุกับตัวของรูสเจอกันแค่เปลี่ยนใหม่ให้แบบว่า character มันกลายเป็นตัวของคางูระแล้วก็คางูยะแทนอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะมีแบบเหตุการณ์จับแยกที่อาจจะดูแปลกๆสักหน่อยซึ่งมันก็มีความแบบแถๆเล็กน้อยแต่ตอนนั้นมันก็พอถูไถไปได้มันยังพอแบบดูตลกแบบ dumb fun แบบโง่ๆได้อยู่ แต่ว่าเมื่อมันขึ้นตอนที่สามเนี่ยกลายเป็นว่าเรียกว่า plot hole ใหญ่ๆของ Code Geass มันคือเรื่องของการเขียนเรื่องของแบบการเมืองเบื้องหลังของมันอยู่แล้วอะในภาคแรกๆของ Code Geass อาร์ วัน เนี่ยมันยังพอแบบถูไถอะไรได้พอ อาร์ ทู อ่ะมันจะเริ่มมีความแถถึงความบังเอิญที่มันเกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าสิ่งที่มันแลกมาก็คือแบบแน่นอนใน part ของความดราม่าความตึงในความแบบบ้าบอ edgy แต่ของตัวละครอ่ะมันเป็นอะไรที่สนุกสนานนั่นคือแบบกิมมิคที่แบบว่าเป็นตัวชูโรงของ Code Geass เลยแต่ว่าในตอนที่สามของ Code Geass อะ แน่นอนว่ามันไม่ค่อยมีการเรียบเรียงที่มาที่ไปลำดับเหตุการณ์อะไรได้ดีเท่าไหร่ในการจะเล่าว่าเออการสังหารราชวงศ์เอยหรือว่าเรื่องของแบบนีโอที่เกิดขึ้นใหม่ของแบบเหล่าบริทาเนียที่เกิดขึ้นหรือตัวร้ายที่แบบว่าสร้างมิติที่มันแบบดูน่าจะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกลับถูกลดทอนคุณค่าหลายสิ่งหลายๆอย่างลงไปเยอะมากกลายว่าบทหลายๆอย่างแม่งถูกแบบตัดทอนจนแบบแทบไม่เหลือเหี้ยอะไรให้แบบน่าติดตามนอกจากมันจะต้องยัด service ของคางูยะซามะเข้ามาใส่ให้แบบว่าเราได้เห็นแบบช่องโหว่ใหญ่ๆของเรื่องแทนนะแทนที่ว่ามันจะต่อเนื่องจากตอนที่สองเว้ยที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนมึงเพิ่งจะถูกลักพาตัวไปแล้วมึงควรจะไปตามเพื่อนกลับมาในตอนนี้อาจจะมีสภาพของความตึงเครียดหรือการเตรียมกองการทหารอะไรก็ตามแม่งเสือกไปอยู่ในร้าน maid cafe แล้วแม่งก็โชว์ service ของคางูยะแม่งเกือบจะครึ่งเรื่องซึ่งไม่มีประโยชน์ที่อะไรต่อการดำเนินเรื่องเลยแล้วแม่งแถมเป็นการยื่นเรื่องเพิ่มเข้าไปอีกอะไรเงี้ยและในตอนจบของช่วงท้ายๆแม่งก็เป็นการแถเรื่องอดีตที่แม่งมีปมอะไรบางอย่าง เกี่ยวข้องกับเออซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้าง cliché แล้วสามารถจะคาดเดาได้นะแต่ว่าไอ้ความ cliché ตรงนั้นน่ะแทนที่มันจะเล่าแล้วมันออกมาดีเพราะว่าแน่นอนว่าการนำเอาอุปกรณ์ material อย่าง MacGuffin ที่ Code Geass มันมีอ่ะมาใช้อ่ะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเว้ยเพราะว่าในภาคแรกๆอ่ะมันมีการเล่ารายละเอียดหลายๆอย่างที่ว่าทำไมพลังของกีอัสถึงเป็นพลังที่แบบว่าแม่งโกงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดในหลายๆอย่างแล้วมันเป็นการต่อสู้สลับฝั่งไปมาแล้วมันดูน่าสนใจแต่ว่าพอขึ้นใน Code Geass ของโรเซ่อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันกลับใช้ material plot ตรงเนี้ยได้ค่อนข้างจะ error แล้วมันไม่ค่อยแบบมีความสมเหตุสมผลและไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อย่างเหตุการณ์ในตอนช่วงท้ายถ้าเกิดใครไม่ได้ดูขอบอกไว้ก่อนว่า spoil เยอะมากนะฮะสำหรับคลิปนี้และแน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆเพราะงั้นถ้าเกิดใครยังไม่ดูอ่ะปิดคลิปนี้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดใครดูแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกสงสัยมากๆว่าทำไมมึงเอาลูรุสกลับมาวะ <laughs> ใช่ไหมทำไมมึงเอาลูรุสกลับมาในเมื่อมึงบอกว่า อาร์ ทู ลูรุสแม่งตายห่าไปแล้วอ่ะมึงจะมาแถว่าโอเคมันอยู่ในภาคของอากิโตะอากิโตะมันก็เป็นแค่ subset แยกของแบบ subplot แยกที่แบบว่ามันแค่จะต้องมาใส่เพื่อแบบให้เกิดอะไรบางอย่างที่มันจะแถเรื่องราวของมันต่อไปอ่ะแต่ว่าผมมองว่าแบบจริงๆอ่ะเรื่องราวของรูรุสมันจบไปตั้งแต่ อาร์ ทู แล้วคือถ้ามึงจะเอามาเป็นแค่ Easter egg แล้วมึงก็ค่อยแบบเล่าภูมิหลังอะไรหลายๆอย่างของคังมุระไปอ่ะกูก็ไม่ได้ว่าอะไรเว้ยประเด็นมันเกิดขึ้นในตอนที่สี่นี่แหละในตอนที่สามอ่ะผมแค่แอบแปลกใจเว้ยว่าเขาแค่อยากตั้งใจใส่มาเป็น Easter egg หรือว่าแม่งตั้งใจจะเล่าถ้ามันตั้งใจจะเล่าจริงๆอ่ะในตอนหน้ากูจะ drop กูบอกกับตัวเองอย่างนี้เลยและแน่นอนในตอนที่สี่มันทำจริงๆเว้ยกูก็เลย drop เพราะว่ามันเอาทั้งรูรูทแล้วก็ ซี ทู กลับมาเหตุผลที่แบบว่าความขลังของ Code Geass ตั้งแต่ภาค อาร์ วัน อาร์ ทู แม่งถูกทำลายป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีแล้วมันไม่มีเหตุผลที่อะไรจำเป็นที่จะต้องดูแบบโรเซ่ต่อไปในเมื่อมันก็แถไปเรื่อยๆว่ามันจะเกิดที่อะไรขึ้นโดยมันก็บอกอยู่ว่าเออ ซี ทู ก็ถามตัวของรูรูทตั้งแต่ตอนแรกเลยผมเปิดเพียงแค่เกือบสองนาทีเพื่อที่จะดูแค่ว่า ซี ทู กับตัวของรูรูทมันเป็นยังไงที่ผมเลือก drop ก่อนนะเพราะว่าส่วนหนึ่งไอ้สองเหตุการณ์เนี่ยมันมีจุดเชื่อมโยงและมันเป็นจุดเชื่อมโยงที่มันไม่ค่อยจะฟังขึ้นเท่าไหร่เว้ยผมก็เลย drop ในจุดจุดนี้เพราะว่าการที่เอารูรุสกลับมาเนี่ยแสดงว่าเรื่องไม่มีเหี้ยอะไรจะให้แบบต้องแถแล้วมันเลยถึงพยายามเอารูรุสกลับมาให้ได้ทั้งที่รูรุสเนี่ยแม่งควรจะไปใช้ชีวิตอยู่กับ ซี ทู โดยที่แบบมึงไม่ต้องเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรกับไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วอะแต่มึงก็พยายามจะแถกลับมาให้ได้เพื่อที่มึงจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้พลังที่ตัวของคังุยะได้มามันก็คือพลังที่ลูรุสมันให้มาอีกทีนึงเพื่อส่งมอบกีอัสให้กับตัวของคังุยะซึ่งแม่งไม่เคยมีการอธิบายเหตุการณ์ตรงนี้ที่แม่งเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้มันแค่แบบปาแล้วก็โยนใส่เหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมาแค่ภายในช่วงเวลา flashback สั้นๆของคังุยะเพื่อที่จะทำให้คนดูเข้าใจว่าไอ้เหี้ยตัวของลูรุสน่ะแม่งคือยังไม่ตายจริงๆเว้ย มันแค่แบบไปอยู่ในที่ที่อื่น แต่ในเหตุการณ์ตอน อาร์ ทู เราทุกคนต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าลูลูแม่งตายห่าไปแล้วอะแต่เพราะว่าด้วยเหตุผลที่อะไรไม่รู้ผู้กำกับแม่งก็เลยอยากจะทำให้ลูลูแม่งกลับมาเนี่ยและนั่นก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่กูรู้สึกว่ากูฟังไม่ขึ้นและเรื่องราวมันก็คงจะแถเราไปเรื่อยๆจนกว่าที่แบบว่ามันจะขึ้นไปถึงภาคของแบบ The Movie ที่แม่งวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะเพราะงั้นสำหรับผมอะ Code Geass แม่งคือตำนานที่มันคือมีลมหายใจเว้ยแต่ตอนนี้ตำนานมันกำลังถูกทำลายลงแล้วมันกลายเป็นตำนานที่กูรู้สึกมันไม่ได้มีความขลังอีกต่อไปอะเมื่อลูลูกลับมาอยู่ในเรื่องราวที่แบบว่ามันเหมือนมึงชุบชีวิตคนตายโดยที่มึงไม่มีเหตุผลว่าทำไมมึงถึงชุบกันขึ้นมาได้จะให้กูดูเหี้ยอะไรต่ออะไรหลังจากนั้นนะกูก็คงจะไม่เอาแล้วเพราะงั้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือว่าทำไมผมถึง drop Code Geass ในตอนที่สี่ไปนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเหตุผลสำหรับใครที่แบบเอ้ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านใต้แล้วกันลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเองแล้วกันนะฮะอ้อส่วนในคลิปแรกที่แบบผมพูดถึง อาร์ ที ไปก็ต้องขออภัยด้วยพอดีว่าตอนนั้นผมอาจจะสับสนนิดหน่อยว่าเอ๊ะผมไม่ได้ดู Code Geass นานแล้วจริงๆมันจบแค่ อาร์ ทู แล้วมันก็มีภาคของแบบ The Movie Agito ที่เป็นแบบจักรวาลแยกย่อยนู่นนี่นั่นอะไรของมันไม่รู้นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ตามต่อแล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผม Amasura ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เย้